สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเราวิวเลชแนลนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ วันนี้ก็มีข่าวสำหรับโคดี้ กักโปนะครับของ PSV โฮไฮเฟนเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมาเดวิดออนสไตนักข่าวคนดังเผยว่า PSV โฮไฮเฟนทีมดังของฮอลแลนด์ ปัดข้อเสนอจากเซาท์แฮมป์ตันสโมสรจากอังกฤษที่จะขอซื้อโคดี้ กักโป กองหน้าตัวเก่งของทีม และล่าสุด PSV พร้อมที่จะขายโคดี้ กักโปให้กับผีในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ จากรายงานล็อบดอเซตสกายรายงานว่า PSV โฮไฮเฟนกำลังรอข้อเสนอ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์สำหรับโคดี้ กักโปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และได้ปฏิเสธข้อเสนอราคา ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์จากเซาท์แฮมป์ตันไปแล้ว โคดี้ กักโปกระตือรือร้นที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกและรู้สึกผิดหวังเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถอนตัวที่จะดึงโคดี้ กักโปเพื่อมุ่งความสนใจไปที่แอนโทนีมากกว่า ครับสำหรับโคดี้ กักโปนะครับ PSV พร้อมที่จะขายโคดี้ กักโปให้กับผีในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังสนใจในตัวโคดี้ กักโป พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจรจาในการดึงตัวโคดี้ กักโปไปร่วมทีม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางเราสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ